สวัสดีจ้ากินข้าว คลิปกินข้าวข่อยก็บ่ข่อยก็บ่เว้าทักทายพวกเจ้าเนาะ สันดานบ่ดีมีมารยาททราม เนาะพี่น้องใส่หมวกกินข้าวมัก character ข่อยข่อยสิเป็นคนที่ชอบหมวกชอบดอกไม้ เป็นเป็น เป็นโต เป็นแบบเนี่ยคือคือตัวตนของของข่อยคือข่อย คือตัวของของเราก็คือใส่หมวก มักใส่หมวกค่ะพี่น้อง มากิมื้อนี้อีหยังก็ติหน่อไม้ปะทะหน่อไม้ค่ะหมกหน่อไม้แหม หมกหน่อไม้ บ้านเฮาเนี่ยแหมค่ะ หน่อไม้ปะทะหน่อไม้ปลาแห้ง มันมีหน่อไม้ส้มน้อยนึงอยู่หม้องนี้แล้วก็บักถั่วพูเหลือสามอันมันดำมันดำแล้วมันก็กินได้ ก็หน่อไม้ก็ใบ ใบอัน ผักฝรั่งข่อยเอิ้นแต่ผักปังแหละผักอิหยังก็สร้างหัวมัน ข่อยบ่อยากหัวซาซื้อมันเพราะว่าข่อยบ่มักปานใดข่อยก็เลยบ่หัวซา <laughs> เขาซื้อมาไว้ให้ลูกข่อยเลย หมกหน่อไม้ พี่น้องเอ้ย ใส่หนังใส่หมูสามชั้น ใส่กระเทียมโอ้ยใส่อันใบมะกรูดหลายๆใส่กระชายหลายๆ เอาโซ เอาโซซื่อๆ คนไทยบางคน อยู่เมืองไทยเพิ่นว่าบักสะตอบ่ได้กินว่าซั่นมันบ่ใครมีว่าติข่อยก็เลยเอาโซพวกเจ้าข่อยจองเอาตั่ว เวลาร้านไทยมาเสียข่อยจองไว้ทีละสองอัน ผักอีตูจั่งซี้คือกันข่อยจองเพิ่นไว้ผักอีตูน่ะกำละร้อย ห่อละร้อยบาทบ้านเฮาพี่น้องผักบักอันเนี้ยอันเนี้ยสะตอเนี่ยร้อยสองฝักน่ะตีเป็นเงินไทยก็ เกือบร้อยห้าสิบบาท กินผักอยู่เมืองนอกอืม วิดีโอของข่อยผู้ใดได้ความรู้ก็ได้ไป ผู้ใดบ่ได้ความรู้ก็บ่ได้ไปมันมีหลายๆอย่างข่อยก็บ่อยากเว้าไปเด้อ อืม อืม สะตอ หอมแดง หน่อไม้อีหลีพี่น้องหน่อไม้ปะทะหน่อไม้ หน่อไม้ส้มที่มันเหลือหน่อยนึง ก็เก็บไว้เสียดาย มันบ่สะดวกสบายเวลาเราไปซื้อข้าวซื้อของน่ะเราก็เลยกลายเป็นคนที่ อยากเก็บของอิหยังไว้ เลิกงานมา ก็บ่ต้องมาเฮ็ดแนวกินเหลือนิดหน่อยก็กินได้ใช่ไหม หอมแดง หอมแดงบักสะตอ พี่น้องเอ้ย หมดเมี่ยงมัน หน่อไม้ต้มต้องกินกับแจ่วปลาแดกเนาะ ส่วนหน่อไม้ส้มก็แซ่บแซ่บ อืม สะตอ ถ้าอาปาก <laughs> คือเก่าแล้ว มันมันหุกี่ไว้ <laughs> ถ้าอาปากอีนี้ <laughs> งับหลุด ไว้อีตู กำมือ ร้อยหนึ่งเลยซ้ำเนี่ย มันหด โอ้สิบพี่น้องเอ้ย จะรู้ว่าข่อยหมกใจเอง มันบ่มีกระชายมือข่อยไปเอาไปนะ ข่อยใส่ขิง หมกหน่อไม้เนี่ยค่ะ ใส่กระชายหลายๆเด้อ กับผักอีตูพี่น้องเอ้ยข้าวเบียร์น้ำเหนียวตุ้ยๆ อืม กินต้มหอมอร่อย ผักอีตู ผักจังซี่ข่อยบ่มักข่อยซื้อมาให้ลูกข่อยซื้อ หอมแดงหน่อยนึงแซ่บพี่น้อง หอมแดงบ้านเขาอะ เอาอีกก่อน หมักแลดิบ ต่อ กินข้าวกับคาบหนึ่งเปลี่ยนคักอีหานี้ <laughs> หาเงินซื้อผักกินแล้วข่อยพี่น้องเอ้ย <laughs> บางคนก็ ผักแพง คือปประกอบไปปลูกเมืองนอกพุ่น เอาบักกอ เอาผักเอาบักกอไปปลูกอยู่เมืองนอกไปที่กิน พวกเจ้าถามคนถาม คนถามนี่แบบบ่คิดเลย บ้านเขาหนาวสิบักกอสายมาปลูก หน้าร้อนมันมีแค่ สามเดือนหนึ่ง เอ้า ข้าวเหนียวข้อยหมด <laughs> หน่อไม้ หน่อไม้ปะทะหน่อไม้หยังวะจ้ะ ข้อยบ่กินข้าวหลาย ข้อยไปเท่านั้นล่ะ จะไปเฮ็ดงานข้อยย่างข้อยอยากนอน มันเฒ่ามา พี่น้องเอ้ย กินข้าวเหนียวง่วงนอนบ่แม่นข้อยปากเป็นเด้อ แต่เด็กน้อยบ่เป็นตอนนี้เป็นกินข้าวเหนียวมาโอ้พี่น้อง ตายืดยาวๆแต่สมเพชเจ้าของก็อย่างเงี้ย ไปทำงาน สี่สาห้าโมงแลงก็ห้าทุ่มเมืองไทยเฮาข้อยก็เลิกพู้นแหล้วตีสี่บ้านเฮา เขาเลิกงานสี่ทุ่มตีสี่ประเทศไทย หมกหน่อไม้โอ้สุดปัตตภี หมูสามชั้นพี่น้อง ข้อยบ่กินหมูคัก ปลาแห้งอืม เรียกเสร็จ แซ่บๆนำกันเนาะค่ะ รักและเคารพทุกๆคนแบบ บ้านๆเฮา ไปเฮ็ดงานกับหัวสักหัวขวำคือเก่าล่ะข้อย <laughs> ไปแล้วจ้า หน่อต่อหน่อปะทะกันมันจะเป็นอะไรคืนนี้ <laughs> มันสิปวดแข้งปวดขาปวดหลังบ่ กินมาตอนไหนมันก็บ่เป็นหยังดอกพี่น้องบ่ค่อยสิสตาร์ทกินหน่อไม้มาตั้งแต่ใด แต่ว่าหน่อไม้ส้มกินหลายบ่ได้ กินหน่อไม้จังซี้กินมาตั้งแต่เด็กน้อย มักอาหารเพนนี่กินอย่างอื่นเนี่ย ไม่พิศวาส ไปแล้วค่ะ